สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Well DANN นะครับ วันนี้เราจะมาตีกอล์ฟกันอีกแล้ว กับเกมที่มีชื่อว่า Birdie crush นะครับ แล้วก็มี fantasy golf ด้วยนะครับ ชื่อเต็มๆของมัน วันนี้เราจะมาตีกอล์ฟกันนะครับ ซึ่ง โหมดที่เราจะเล่นนี่ครับ ลีกเดียว ลีกหรือลึกเนี่ยครับ ลีกนั่นแหละ ลีกเล่นเพลินๆในโหมดเล่นคนเดียวนี่ เรามาเล่นลีกกันเลย คือตอนนี้ผมก็ลงไปแล้ว3ครั้ง 3 เกมแล้วนะครับ ต่อไปเราไป เกมที่4 d i l i a n CC Open เลยนะครับ อันดับของผมก็ เดี๋ยวดูก่อนนะเหมือนจะอยู่อันดับที่ 7 ของอะไรสักอย่างไม่รู้นี่ อันดับที่ 7 นะครับ นี่อู้ อันดับที่ 7 เลยเหรอ ฟุกปะเนี่ย น่าจะฟุกเลยครับช่างมันไปลุยกันเลย ในเกมที่ 4 ตัวที่ผมจะเอาไปนะครับ นี่ตัวนี้ มีตัวนี่ลูซี่เดอเบ กับคริสโอเว
나야 뭐든 잘 어울 리긴 하 지.
แล้วก็ตัวสุดท้ายมาตีน่าโก
제 머리가 귀엽다고.
ไปเลย รายละข้างล่างนี้ช่างมันไม่ต้องสนใจครับ เราไปเลยฟรี 3 ครั้ง ไปเริ่มกันเลย ตอนนี้ผมอยู่ ที่คนที่ 7 นะครับ ของทั้งหมดทั้งเกมนะครับ ในเกมผมอยู่คนที่ 7 สุดยอดมาก
내가 더 잘할 거다.
โอ้ยตัวนี้น่ารักมาก ตอนนี้คือชอบส่วนตัวนะครับ แต่ตัวผมเล่นเป็นตัวผู้ชายนะ อันดับแรกให้เราดูองศาก่อน นี่ พยายามให้ตีให้เข้าตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย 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 มันจะได้ ไอเทมเสริม ไอเทมฝึกสักอย่างนี่แหละครับ นะ ตีให้เข้าตัวนี้นะ เอามาอีกรอบหนึ่ง กดก่อน กดไม่เข้า เอา นี่ กด แล้วครั้งแรกให้พยายามตี ให้กดให้มันอยู่ตรงกลางครับ เพราะมันจะถึง จุดตรงนั้นพอดี นี่ อันนี้ก็ยังไม่ตรงกลางครับ แต่ก็ยังโอเคอยู่ ถ้าเราตีเข้าวงตรงนี้ครับ เราจะได้ เอฟเฟกต์ skill เข้ามา ซึ่งเป็น Rocket Shot นะครับ ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร เดี๋ยวค่อยกดใช้ดูแล้วกัน ตรงนี้ กดไปเลยแล้วกัน แล้วก็กดไป
아직
ดูท่าไม่ตาย โอ้โห nice shot โอ้โห โอ้โห แต่เมื่อกี้กดไม่โดนนะ อ๋อ มันจะทำให้ใกล้ระยะตรงที่เรา mark ไว้พอดี อันนี้ดูองศาลมด้วยนะครับ ลม มันจะมาทางจากซ้ายไปขวาครับ ให้เราเลือกมา เบี่ยงทางซ้ายนิดนึงนะครับ นิดหน่อย นิดหน่อยก็พอไม่ต้องเยอะนะครับ แล้วกดให้อยู่ตรงกลางแบบนี้นะครับ นี่ใกล้มาก อันนี้เราตีไป3ครั้งนะครับ ถ้าเราตีอีกครั้งเข้ามันจะเป็นพานะครับ อ่ะกดไปเลย คิดว่าเข้าแหละ นานพาจริงด้วย นี่เป็นอันดับ1เลยนะครับขึ้นเป็นอันดับ1 อยู่ดูจากตารางข้างบนขวานะครับ
나만큼 만 해 봐.
บนขวานี่ผมอยู่อันดับ1นะครับตอนนี้ ต่อไปเกมที่2นะครับ มันจะมีทั้งหมด3เกม เกมที่2 เป็นตัวผู้ชายที่จำได้
이 제 몸이 풀리는 데?
ตอนนี้เราแข่งกับคนเกาหลีนะ ตั้ง3คนนะ เราเป็นคนไทยคนเดียวนะ เดี๋ยวขอดูก่อนนะ ผมอยากได้อะไรดีอ่ะ อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่เอาอันนี้แหละ อันนี้น่าจะดีกว่า เอาไอเทมไปด้วย กดให้พอดี เอาเกือบนะครับ แต่ก็ยังดีครับ ยังโอเคอยู่ ยังไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวานะครับ ได้ไอเทมไหม เอาออกจากวง เอายังได้อยู่นะครับ ได้อะไรนะ อะไรรู้สักอย่างนั่นแหละครับ นี่ดูตรงนี้นะครับ มันจะมีจุดคือมันจะเบี่ยงไปทางขวาใช่ไหมครับ ให้เรามาทางซ้ายนิดนึงเพื่อให้มันไปพอดีกับทางขวานะครับ ตี โจ้ nice shot ไม่รู้โดนอะไรนะ โอ้โดนน้ำนะครับ อันนี้คือเราพลาดนะครับ พลาดนะ เรามีที่ลงอีกไหมอะ ตรงนี้ก็กดไม่ได้ เอาตีมาตรงนี้แล้วกันครับ เพื่อความชัวร์ อ่ะ ตรงนี้แล้วกัน
이 한 방으로
นี่ถ้าไม่ตายปัง
보 여주 지!
โอ้ลูก นี่ เรายังตีได้ 2-3 รอบอยู่นะครับ นี่ถ้าเราตีรอบนี้เข้ามันจะเป็นพาพอดีนะครับ นี่เห็นลูกศรไหมครับ ผมคิดว่าน่าจะ มาร์กไว้ทางขวามากกว่า โอกาสได้พา มีโอกาสอยู่นะครับ แต่ก็ยากนิดนึง ไม่เป็นไร ต่ำไปแล้ว nice shot อยู่ในวงหรือเปล่า อยู่ในวงหรือเปล่า อยู่ในวงนะครับ
파 트라이 실수하면 안 돼요.
นี่ลมจากขวาไปซ้ายนะครับ ขวาไปซ้ายให้เราเบี่ยงมาทางขวานิดนึง ลมมันไม่ค่อยแรงนะครับ ก็ไม่ต้องเบี่ยงมาก ก็ตีไปเลย แต่ไม่รู้จะเข้าหรือเปล่านะครับ
아, 크리 스 뭐 하냐?
เอาเกือบไปนิดเดียว อันดับของเรายังอยู่ที่1อยู่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ถือว่าพลาดนิดนึงครับ เราตีไปทั้งหมด5รอบนะครับ
어디가 부족 한 걸 까?
แต่เราก็ยังติดที่ 1อยู่นะครับ คนที่5ได้พาเฉยเลย ตอนนี้เราอันดับที่เท่าไหร่นั้น โอ้ย เราตกเป็นอันดับ ที่โหล
좀 뻐 근 한 데?
ได้ 13 คะแนน รอบนี้เราต้องทำให้ได้นะครับ
기록경신 노려볼까?
방심은 금물이야. 유후.
ตอนนี้เสียงก็มาแล้วนะครับ เดี๋ยวเรากดไปเลย ลมน่าจะมาจากขวาไปซ้ายนะครับ เราเลือกไว้ เราก็ตี เลือกแล้วก็กดเลย นี่เนี่ย โอ้ พลาดไปนิดเดียวเอง อีกรอบหนึ่งถ้าเราตีเข้าก็คือพานะครับ
이 정도는 문제 없지.
มีโอกาสได้ที่1อยู่นะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่3นะครับ
파 도전!
ตีไปเลย เรียบร้อยนะครับ เราได้พานะครับ
너 무 루즈 했어요. 아, 긴장감이 더 필요한데요.
มาลุ้นกันว่าจะได้ที่1หรือเปล่า อันดับที่12อะไรเนี่ย อ๋อ เราได้ ตอนนี้เราอยู่ที่อันดับที่12นะครับ ใช่หรือเปล่า ใช่ เราอยู่ที่อันดับที่12นะครับ น่าจะตกลงมาแล้ว ก็ไม่เป็นไรครับ ผมคิดว่าเกมนี้เราน่าจะได้
네? 할 말이 없네요. <laughs> 아직 멀었어.
เกมนี้เราได้ไม่ใช่อันดับที่12แน่ อ๋อ น่าจะเป็นที่อันดับที่12ของทั้งหมดนะครับ นี่เป็นอันดับที่6แล้วนะครับ 60 เหรียญ ไต่ขึ้นมาเป็นอันดับที่6แล้วนะครับ ก็นี่ครับ มาทดลองเล่นให้ดูนะครับ ในโหมดนี้ก็สนุกดีนะครับ เล่นได้3รอบ 3 ตัวละคร ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ